สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official วันนี้ก็มาติดตามข่าวเกี่ยวกับ ราคาวัวที่ตกต่ำนะครับ ซึ่งผมได้ไปดู หลายๆข้อมูลนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ ในช่อง YouTube ของหลายๆช่อง ก็เห็นว่าราคาวัวนั้นตกต่ำลงนะครับ แล้วก็ไปดูข่าวที่ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้เขียนไว้นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีเหตุและผลเลยทีเดียวนะครับ คือ เมื่อวันที่นะครับวันที่ลงข่าวเนี่ยผมจะดูข่าววันที่ 18 สิงหาที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วนะครับ ในชาวนาสุรินทร์นะครับ คือแห่ขายวัวควายนะครับ ที่ตลาดนัด วัวควายตำบล ระแงงอำเภอศรีขภูมิ แห่ขายวัวควายกันนะครับ แล้วก็โดยที่มีความคาดหวังว่า จะเอาไปซื้อปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ แล้วก็ข้าวกำลังเจริญเติบโตงอกงาม ก็คือชาวนาก็มีความหวังที่จะ เอา เงินจาก ที่ได้จากการขายวัวเนี่ยไปซื้อปุ๋ยกัน แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องนำปุ๋ยเหล่านั้นนะครับ ไปหว่านกับข้าวนะครับ บางทีราคาวัวที่ ตกต่ำมากๆเข้านะครับ ตอนนั้นก็คือที่ดูคือราคา ประมาณตัวละหมื่นกว่าบาทหรือต่ำกว่านั้นก็ยังมีนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เริ่มมีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ทำให้บรรดาเกษตรกรพี่น้องบ้านเรานะครับ แห่กันไป ขายวัวควายกัน โดยเฉพาะตลาดนัดโคกระบือนะครับตำบล ระแงงนะครับ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอศรีขภูมินะครับ มีเมื่อวันที่ 17 สิงหานะครับคมที่ผ่านมานะครับ พบว่าเกษตรกรจาก ทั่วสารทิศนะครับได้นำวัวควายนะครับเข้ามาในตลาดแห่งนี้ แล้วก็มีพ่อค้าเดินทาง มาจากหลายภาคส่วนนะครับ เพราะว่าวัวราคาถูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ พ่อค้านี่ จะต้องจับมาทำกำไรนะครับ มาทางภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนล่างนะครับ เดินทางมาซื้อวัวนะครับ แล้วก็ นำ วัวควายมาแลกเปลี่ยนกับ พี่น้องคึกคักทีเดียว ทีนี้พี่น้องก็ นายฮ้อยนะครับซึ่งมีอายุ 70 ปีนะครับเขาบอกกันว่าราคาวัวแต่ก่อนเนี่ยคือขายได้ตัวละ 2-3 หมื่นนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ราคา 10,000 บาทก็ยังจะขายยากแล้วนะครับ โดยที่จะนำไปซื้อปุ๋ยเพื่อหว่านข้าวหว่านพืชผลทางการเกษตรนะครับ ตกสอบซึ่งปุ๋ยตัวนี้ราคาตกสอบละ 1,300 บาทถึง 1,500 บาท เห็นไหมครับว่า ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับ เกษตรกรมีค่าใช้จ่าย ดังนั้นคือราคาวัวจากที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ ยิ่งวัวควายยิ่งต่ำลงไปอีกนะครับซึ่งเป็นเหตุผลเพราะว่าต้อง ทำ นาทำไร่ทำนานะครับ เพราะเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษได้ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เขาจึงต้องรักษาไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมดูข้อมูลแป๊บนึงนะครับ หลายๆ ที่นะครับ พ่อค้าจากหลายๆ ที่นะครับ นำวัวนะครับมาขายจากทั้งภาคเหนือภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างนะครับ ขับรถนะบรรทุกขนาดใหญ่มารับซื้อถึงที่ทีเดียวนะครับ เขาคงจะดูเป้าหมายว่าเกษตรกรนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องขายวัวนะครับ ขายกระบือในราคาที่ถูกนะครับพ่อค้าก็จะเห็นตรงนั้นนะครับ ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทำกำไรให้ได้นะครับ ก็คือมาจากทั่วสารทิศเลย อันนี้ก็น่าเห็นใจเกษตรกรบ้านเรานะครับ เห็นว่าครับยิ่งหน้าฝนเนี่ยคือราคาปุ๋ยที่ขยับสูงมากขึ้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ตามข่าวนะครับที่อำเภอที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็คือเอาวัวควายมาขายนะครับบางทีเขาบอกว่า 10,000 บาทก็ยังขายยากแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อปุ๋ยนะครับไปหว่านข้าวนะครับ สังเกตว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เกษตรกรก็ต้องลงทุนเกี่ยวกับการผลิตข้าว หรือการนำรายได้จากการขายวัวนี้ไปใช้หนี้นะครับ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนี้ธนาคารที่หนี้ธกสนะครับ ซึ่งน่าจะเห็นใจเกษตรกรเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าการขายในครั้งนี้ก็ขายได้ราคาถูกนะครับ ประชาชนในพื้นที่ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องขาย จากที่พูดไปเกี่ยวกับภาคอีสานนะครับ คือจังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคาวัวตกต่ำลงนะครับ เรามาพูดถึงผู้เลี้ยงโคนะครับ เมืองลุงนะครับ ราคาตกต่ำมากจนได้โวยนะครับ ว่าทำไมเนื้อเถื่อนมันเยอะแยะมากมายจังเลยนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคที่พัทลุงโวยนะครับ เจอราคาขายตกต่ำจนทำให้ขาดทุนนะครับ ด้วยเหตุว่ามีการลักลอบขนโคเข้ามานะครับ แล้วก็ขนไม่ว่าจะเป็นโคจากนำวัวเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายในประเทศนะครับบางทีเขาทำกำไรแล้วเขาไปหยิบวัวที่ราคาถูกกว่าแล้วมาขายในประเทศนะครับ ซึ่งเห็นได้ในจังหวัดพัทลุงนะครับ โดยที่สหกรณ์โคเนื้อศรีวิชัยนะครับ ซึ่งมีการจัดตั้งโรงงานผลิตนมสดในการส่งเสริมเลี้ยงโคนมเพียงแห่งเดียวของภาคใต้ แต่ขณะนี้นะครับการเลี้ยงโคในพื้นที่พัทลุงนะครับน่าเป็นห่วงอย่างมากๆนะครับ เนื่องจากเนื้อโคขุนมีราคาลดฮวบจนขายออกไม่ได้นะครับส่งผลให้เกษตรกรต้องแบกภาระเกี่ยวกับคือการเลี้ยงยิ่งจะเป็นโคเนื้อโคขุนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าโคขายออกไม่ได้นั้นคือต้องแบกภาระในเรื่องของค่าอาหาร ยิ่งน้ำหนักไม่ได้แล้วก็คือขาดทุนล้วนๆนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนในพื้นที่นะครับอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ เผยว่าแม้ว่าในขณะนี้ราคาซื้อขายโค เนื้อโคขุนนะครับ ได้ลดมาเพียงกิโลกรัมละ 85 บาท แต่ก็ยังไม่มีพ่อค้ามารับซื้อนะครับ เนื่องจากว่ามีการลักลอบนำโคมาจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศนะครับ และมีการส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนโคเนื้อจังหวัดพัทลุงนะครับ หลายจังหวัดในภาคใต้เนี่ยส่งออกขายไปยังมาเลไม่ได้ เห็นไหมครับว่าเรายังมีปัญหาในเรื่องของการส่งออกโคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน มาเลเซีย เวียดนาม จีนนะครับ หรือหลายๆประเทศนะครับ เรายังทำการตลาดตรงนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่อยากจะให้ภาครัฐเข้ามาดูแลนะครับ โดยเฉพาะรอยต่อนะครับ เขาบอกว่ามีการขนเนื้อโคจากต่างประเทศนะครับ เข้ามาทางเรือนะครับ แล้วก็นำเข้ามายังรอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลากับประเทศมาเลเซียนะครับ อันนี้คือทางภาคใต้ของบ้านเรานะครับ ซึ่งการที่จะนำโคเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับ เราต้องมาดูกันว่าจนที่เกษตรกรเมืองลุงนี้จนโวยนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐมีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่จะลำเลียงไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเรือก็ตามหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมดูแลนะครับ ระหว่างแนวเขตชายแดน ไม่ให้โคทะลักเข้ามาเนื้อเถื่อนหรือโคตัวเป็นตัวเนี่ยทะลักเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่น่าสงสัย ดังนั้นแล้วนะครับที่ผมเห็นนะครับ เห็นว่าราคาโคมันต่ำนะครับ ในส่วนของภาคอีสานนะครับ ก็คือยิ่งที่เคยพูดในหลายๆคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศ เนื้อเถื่อนทะลักเข้ามาในประเทศนะครับ โคลักลอบขนโคเข้ามาในประเทศเอ่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ราคาตกต่ำลงนะครับ ยิ่งหน้านี้นะครับ ในแถวภาคอีสานหรือว่าในหลายๆภาคส่วนนะครับ มีการปลูกข้าว ก็จำเป็นที่จะต้องลงทุนนะครับ ซื้อปุ๋ยนะครับ ซึ่งในราคาแพงมากนะครับ ช่วงนี้คือที่เห็นบอกคือประมาณ 1,300 บาทต่อกระสอบ จำเป็นที่จะต้องขายโค ทำให้ราคาโคหรือกระบือที่ถูกอยู่แล้วนะครับ กลับถูกลงไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็โคบาลเมืองร้อยเกินก็มานำเสนอนะครับ เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนะครับ คนไหนที่ยังพอที่จะสามารถที่จะเลี้ยงโคได้นะครับ ก็ถ้าในความคิดของโคบาลก็คือเราค่อยๆเลี้ยงพัฒนาต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ไปก่อนนะครับ จนกว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเถื่อนเอย การส่งออกไม่ได้นะครับ ส่งออกได้ยากลำบากเอยนะครับ จนกว่าจะรัฐบาลชุดใหม่จะช่วยคลี่คลายในเรื่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ